สายฟังเพลงนะเห็นไหมตัวนี้ ซื้อมานานมากใช้งานได้ดี ตัวจานจานทวิตแหลม ตัวนี้ถามว่าเป็นไงบ้าง อืมเอาจริงเลย สวยนะครับสวยแต่ว่ามัน ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะนะครับ เนี่ยเสียไปสองตัวแล้วครับผม กล่องยับยุยี่ดีครับ ตัวของกล่องในนะครับนี่ซีลมานะครับใส่ซีลมาอย่างดีเลย ผมถือว่าผ่านอยู่นะ เดี๋ยวใส่เป็นขยะเดี๋ยวทิ้งเลย ขาไม่ส่งเคลมไม่ไม่ฮะ ของ ราวๆตัวนี้ สามร้อยมั้งของทวิตนี่ผมซื้อมาเท่าไหร่ เช็คราคาเลยจะได้ ไม่ต้องถามตอบถามตอบกับตัวเองอยู่ <laughs> ตัวนี้คู่หนึ่งก็สามร้อย
แพ็คดี
สามร้อยเจ็ดครับแพ็คอย่างดีนี่ซีลมาอย่างดี อ่ามันเป็นอย่างละอย่างละข้างด้วยความว่าตัวเล็ก โดมมันมันขาดนะท่าน เลยซื้อตัว ตัวจานแม่เหล็กใหญ่ น่าจะทนกว่า <laughs> มันขาดแล้วมันงุนงิดผมอยากได้เสียงจิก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 โอ้ยดอกใหญ่ครับ ใหญ่กว่าที่คิด โอ้ไดโอด ผมนึกว่าเขาเชื่อมมาให้ ให้มาเชื่อมเอง ได้อยู่ได้อยู่ผมมีตัว ตัวนี้อยู่ ที่บอกแล้ว สายไม่มีแบตเตอรี่ อย่างตัวนี้ช่วยได้ ขายของอย่างแล้วนะแบตเตอรี่ตัวนี้ช่วยได้เลยใช้ได้เลยครับแล้วก็ทวิต ว้าว <laughs> แม่เหล็กใหญ่เลย โอ้ ไปตั้งที่ขา ตัวต่อไปคือใน ในนี้เนาะตัวแรกอะอยู่ตัวที่มือจับนะครับผมตัวที่สองก็คือข้างในเลย คลายออกมา โอ้เบ็ดจะหมดอีกแล้วระหว่างรอฝนมันซาเม็ดสุดๆนะครับตอนนี้ก็ หมดไปเรื่อยแต่ก็ตกอยู่ยังไงต้องถอดตัวของ อ่า ฝานะครับฝาของประตูออกมา โอ้ลมเย็นดีครับไม่ได้เป่า เดี๋ยวจะทำการนี่ฮะมันจะมีตัวของลำโพงเดี๋ยวผมจะต่อสายไว้ก่อนเลยเดี๋ยวก็ไปพ่วงทีเดียว ผมไม่รู้ไหนบวกไหนลบนะของที่เขาเขาบอกมาหรือเปล่า แต้มฝั่งแดงน่าจะบวก โอเค น่าก็แต้มฝั่งแดงมาให้นี่ ผมคิดว่าแดงผมบวก ลองดูซิใช่ครับ ฝั่งที่ไม่แต้มคือลบ เพราะเขาไม่ได้เขียนบวกลบ สักหน่อย นะมันจะได้ไปผูกสายได้ ตัดต้นสีน้ำเงินครับกบกบ อันนี้เป็นงาน ดี ไอ วาย นะมันมันไม่มีผิดไม่ถูกนะเพื่อนนะเขาว่าอยู่กับว่าใครจะไปประยุกต์ทำยังไงนะสายมันอยู่แล้วเนี่ยผมเสียบอย่างนี้เข้าไป แล้วก็หักสักหน่อย นะครับเข้ากับตัวของบวก ถามว่าผมทำถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่นะผมก็ทำไปตามที่ ผมอยากทำอ่ะ เสียบเข้าไป งอเข้าเข้าเข้า หักจากเขาเห็นป่ะเห็นป่ะ <laughs> บางทีก็อยากให้เพื่อนๆเห็นเต็มๆนะก็ง่ายๆฮะตามแต่งานงานพวกนี้บอกแล้วมันเป็นงานสไตล์งาน ดี ไอ วาย อยู่กับคุณประยุกต์คิดเอาผมไม่ชอบใช้ตัวนี้ทำอย่างนี้เพราะผมไม่มีตัวแบตเตอรี่นะฮะนี่ ผมก็พับเขาเลย แต่ลำพังก็พับเฉยๆพวกนี้มันอยู่ไม่ได้หรอกครับมัน เราเรียกไงมันมันมันมีการ spark เนี่ยพับเข้าไปอย่างเงี้ย เข้าห่วง สวมนี้ลงไป อ่ะ ต่อไปก็เรื่องการยิงนะครับ ไฟนี้ค่อนข้างจะแรง เปิดก่อน off ล็อกล็อกอยู่เปิด ปักปัก แล้วก็ยิงตัว อ่าตรงนี้ก่อน ค่อยๆยิงครับผม นี่มันแรงนะ ให้ตัวนี้มันรัด ไอ้ยางมันรัดปิดก่อน นะ รัดปิดโซน ตั้งเลยอย่างนี้ดีกว่ารัดปิดโซนนี้ เพื่อนนึกออกไหมปิดโซนในด้านหลังไม่ให้ตะกั่วมัน มันลงไปเยอะนะมันก็ไม่คงไม่สนิทหรอกแต่ก็ค่อยๆนะฮะนี่เราเราบีบรัดๆไปนี่ ให้เขาหุ้มอ่ะให้เขาหุ้ม มันไม่ไม่ใช่เป็นงานบัดกรีร้อยเปอร์เซ็นต์ไงงานบัดกรีแบบ ดี ไอ วาย นะพอจะเห็นใช่ไหมด้านบนเหมือนกันครับผม ยิงยิงค่อยๆยิงครับ ยิงให้ ยางด้านบนเขารัดตัว นี่ อ่าให้เขารัดตัวเลยครับผมบีบบีบเขาก็ไปช่วยๆกัน น้ำมูกไหลครับผม เจอไอฝนนิดหน่อยนิดหน่อยเนี่ยฮะบีบอย่างเงี้ย ค่อยๆทำครับยิงไม่ต้องรีบยิงเพราะว่ามันร้อน ข้างบนรัดตัวแล้วข้างล่างรัดตัว เดี๋ยวมันยังแล้วก็ ดูว่ามันอ่ามันรัดพอสมควรอยู่นะนี่ฮะ ตรงตะกั่วตรงนี้ให้มันรัดปลายปลายแล้วก็เรายิงตะกั่วเลย นะครับยิงตะกั่ว ยิงซ้ายบ้างยิงขวาบ้างเพื่อให้ตะกั่วเขาละลาย นะครับ อ่า นะครับให้ตะกั่วละลาย การบัดกรีแบบ ดี ไอ วาย ผมเลยแนะนำ สายที่ หากินง่าย <laughs> เอาแบบผมนะหากินง่ายก็คือผมบัดกรีไม่เป็น นะ เนี่ยใช้การบัดกรีอย่างเงี้ย เนี่ยตะกั่วตัวนี้มันก็จะหลอม เนี่ยรอให้เขาแข็ง ตัวนี้ก็จะไปติดแน่นกับตัวของ แล้วก็หุ้มไว้เลยอ่ะเป็นฉนวน นะครับ ตรงนี้ถามว่าถึงตรงนี้ดีไหมนะจะได้ไม่แตะก็ดีแต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับนี่ตรงนี้มันมันมันเดี๋ยวมันดัดออกไปได้ นะครับไม่มีปัญหา ก็มันแข็งตัวแล้วก็ ตะกั่วมันหุ้มเข้าไปช่องตรงนี้พอดี นี่ฮะงานแบบสไตล์ ดี ไอ วาย แบบง่ายๆ พอแข็งแล้วนะครับ ลองดูกันครับ ผมแนะนำตัวนี้นะ ไปกดในตะกร้าได้ ด้านบน เหมือนกัน อ่า ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บนี่ร้อนๆกันเลยทีเดียว เห็นไหมครับ รีดบนลิ้นล่าง ยิงตะกั่วเลยครับผม ยิงซ้ายยิงขวา ไฟมันแรงนะนั่นนะ ก็อย่าจี้มากเดี๋ยวมันปฏิกละลายเนี่ยฮะ ให้ตะกั่วมัน นะ มันจะนิ่มอยู่อะเดี๋ยวพอมันแข็งปุ๊บมันจะแข็งตัวนะฮะตะกั่วไปเชื่อมกับไฟเราไก่นี่เป็นการแบตเตอรี่แบบง่ายๆนะ ผมแนะนำ <laughs> นี่ฮะมันจะเชื่อม อย่างน้อยๆมันเข้าไปในอ่า ให้มันหุ้มอยู่แล้วก็แบตเตอรี่ ตะกั่วตัวเนี้ยมัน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 แข็งตัวยึดติดเลย เห็นไหมสองด้าน work เลยอ่ะแล้วก็จัดการกันต่อนะครับผม เนี่ยถอด เมื่อกี้ค้างอยู่ ลงเม็ดครับนี่เป็นผลที่มาจากต้นไม้แล้วไม่เป็นไรฮะ ต้องถอดนี่ออกอ่ะ เหมือนเดิม ถอดตัวนี้สามตัวเสร็จปั๊บ
น็อตก็มีใช่ไหมเมื่อกี้
ตัวนี้ก็ถอดกลับออกมาเหมือนเดิม หูช้าง ตัวล็อกของเรา เหมือนเดิมครับผม ถอดออกมาทั้งชุดนะถอดด้านด้านล่างด้านข้างนะครับ แล้วก็ยก ด้านข้างด้านข้าง <laughs> ด้านล่างด้านข้างเสร็จก็ยกได้ เราต้องการเอาแผงชุดนี้ออก นะครับมาซ่อม อืมเอามาทั้งยวงฮะ ปัญหาก็ชุดใหญ่ก็เหมือนเดิม ตรงข้อต่อสายไฟ นะ เอาแผงนี้มาก็ต่อสายไฟเห็นไหม ตัดเลยครับเดี๋ยวค่อยต่อใหม่โอเคเดี๋ยวเรามา ขยายรูตัวนี้นะครับให้ใหญ่ขึ้นได้หนึ่งอันฮะ <laughs> โอ้ย เอาจริง อายุเยอะมากนะ มันไม่ได้ทำเหมือนเหมือนเก่าๆได้แหละ แดดออกฝนตกแดดออกร้อน เนี่ยเพิ่งเสร็จหนึ่งอันครับก็ เจาะรูเดิมนะฮะขยายรูให้แม่เหล็กเข้าได้นะครับเนี่ยเจาะเป็นบ่าอย่างงี้ปุ๊บปุ๊บ นะแต่ต้องวัดด้วยเลยผมยิงน็อตอยู่สามตัวเนี่ยหนึ่งตัว ขวางเข้าหานี้เลยนี่สองสามนะครับตัวยึดของเขา อ่า ตัวนี้ตัวใหม่ <laughs> แม่เหล็กใหญ่กว่าตัวเดิมอีกครับเดี๋ยวเราฟังเสียงแล้วสองตัวเนี่ยของเดิมทวิตเดิม นะครับทวิตเดิมนี่ไม่มีเสียนะแค่สายขาดตอนนี้คือไม่ขาดแล้ว แล้วเดี๋ยวไปไปต่อไปต่อเชื่อม ฟังเสียงดูก่อนนะครับนี่ทำต่อเชื่อมมาแล้ว ต้องเทสดูก่อนกลายไม่ว่าสองแค่สอง รูเดิมตัวเล็กนี่รูนี้ขยายจนเต็มเลย ถ้าทำตัวเลขได้ตัวที่สองก็จะง่ายครับผม มาดูด้านหน้ากันผมใส่น็อตสี น็อตก็มันมีไม่น็อตมานะฮะเป็นน็อตของเขาแต่ถามว่ามันโอเคไหมสวยครับ นี่นะ นี่ ตัวนี้เดี๋ยวถ้ามันขาด ซื้อแบบนี้มาใส่ เป็นทวิตผมต้องการทวิตดูด้านล่างหนึ่งขวาบนหนึ่งจะสวยดีเพราะตัวโน้นมันใช้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมต้องตัดออกจากตะกร้า <laughs> เดี๋ยวลองดูตัวนี้ครับ สามนิ้วตัวนี้คือมันมาเป็นแป้นอย่างเงี้ยเลยเจาะเข้าไปแล้วก็ฝัง ได้อยู่ครับได้อยู่ ไม่น่าเกลียดนะครับไม่น่าเกลียด <laughs> งานทำเองแม่เหล็กใหญ่ครับแม่เหล็กสามนิ้วดอกสามนิ้วเดี๋ยวลองต่อดูก่อนฮะเนี่ย ตอนนี้คือลองต่อก่อน อย่าเปิดเพลงต่อก่อนว่าเสียงมันดังไหมนะครับ เอาเสียงดังไหมก่อน อืม จะดูกันครับขอต่อแบบยังไม่เชื่อมต่อนะฮะต่อเปิดเพลงก่อน เดี๋ยวก็ตัดเสียง เสียงแหลมออกมาใช้ได้เลย แต่ที่ฝังเนี่ยผมมันเป็นเจาะด้วยตัวตัวเดิมนะตัวนี้คือเสียงกลาง ลำโพงมีเสียงกลางเสียงกลางผมซ้ายขวา ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนี้อีกสองตัว เสียงกลางสี่ตัวซับเบสหนึ่ง เสียงแหลมเนี่ยตัวหูเนี่ยใช้ไม่ได้ นะคือตัวโดทวิตต้องใส่ไว้สวยงามแล้วเพราะว่าปลดออกก็อืมขี้เหร่แล้ว <laughs> เลยไว้อย่างนั้นแล้วกันถึงไม่มีเสียงแต่ตัวนี้โอเคเสียงตัวนี้เสียงดังดีกว่าตัวนี้นะครับ แต่ใช้ได้เลยสองตัวอยู่ด้านล่างตรงนี้ แต่ด้านบนตรงนี้ผมต้องการเนี่ย <laughs> ก็วันนี้ก็ได้หลายอย่างครับปิดคลิป ดื่มด่ำบรรยากาศครับทำเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ โอ้ยเนี่ยเลื่อนขึ้นมาด้านบน ลมพัดดีมากเลยครับ เลื่อนมาข้างบนแดดตามครับเมื่อกี้อยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้น แดดตามแดดตาม แดดตามก็ดื่มด่ำบรรยากาศครับผม ลมพัดดีมาก เนี่ยเลื่อนขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำทำสุดท้ายคือตัวลำโพงเรียบร้อยแล้วก็เทสเสียงนั่งฟังฟินฟินเมื่อกี้เอามาน้ำมานั่งดื่มชิลอยู่ครับฟังเพลงประมาณสักสามสี่ห้าเพลง เพลงที่ชอบ <laughs> ก็ปิดเสียงไปนะเพลงลิขสิทธิ์ทั้งนั้น โอเคครับ นั่งนะเมื่อกี้ยังเพลินนะแสงอาทิตย์มันสาดตรงลงผิวน้ำแล้วก็เป็นประกายยิบยับยิบยับยิบยับ น้ำเต็มสวยๆน้ำไม่เต็มก็สวยครับ อยู่กับบรรยากาศที่เราจะซึมซับนะ ก็ทำเหนื่อยมานั่งอยู่สักประมาณ ผมนั่งอยู่ยี่สิบนาทีนะฮะก็ปิดคลิปผมว่าอยากได้ตรงด้านล่างนี้หนึ่งเสียง ตัวนี้เสียงดีกว่าครับเสียงมันอาจจะของใหม่แม่เหล็กใหญ่กว่า เดี๋ยวถ้าเกิดตัวด้านนี้ขาดผมก็ จัดด้านนี้มา <laughs> นะจัดแบบเดียวกันมาใส่ ก็ใส่หนึ่งตัวสองตัวโอเค นั้นประดับครับประดับไว้เฉยๆละ อ่าไม่เพิ่มนะไม่เพิ่มเสียง เพราะว่าตัวของโดมมันก็ได้เสียงของมันแต่ตัวไหนที่เสียแล้วก็ไม่เพิ่มนะครับ เปลี่ยนเป็นตัว สามนิ้ว นะสามนิ้วใช่ไหม สามนิ้วอ่ารวมกรอบเป็นราวสี่นิ้วแหละครับตัวสามนิ้วตัวนี้ ดีครับดีงามพระรามแปด เดินทางกันเสร็จปิดจ็อบ อืม ได้ดั่งใจครับเสียงได้ดั่งใจจิ๊กจักจิ๊กจัก นี่ นะฮะเห็นไหม มันไม่มีสองนิ้วไงตัวขนาดนี้นะมันได้แค่สามนิ้วสามนิ้วก็พอดีครับ เข้าหามุมตรงนี้พอดีหนึ่งสอง สวยงามพระรามแปดไหม ได้ดังใจหวัง นะครับ ดังใจหวัง นี่ ไม่ในนาเกียรติไม่ได้ขี้ริ้วขี้เร